ตถาคตนัยยะที่สี่เพราะอะไรเสด็จไปโดยถ่องแท้ พระพุทธเจ้าเสด็จไปถ่องแท้เนี่ยไปอย่างไร ก็คือเกี่ยวกับการไปอย่างถ่องแท้ก็หนึ่งการประสูติสองการตรัสรู้สามการบัญญัติพระธรรมวินัย สี่อนุปาทิเสสนิพพานธาตุใดของพระผู้มีพระภาคเจ้ารายละเอียดเกี่ยวกับการประสูติตรัสรู้การบัญญัติธรรมวินัยตลอดจนถึงอนุปาทิเสสนิพพานธาตุของพระองค์เนี่ยเป็นการถ่องแท้ ไม่ผิดไม่พลาดไม่เป็นอย่างอื่นเลย อธิบายอย่างไร อธิบายไว้ว่าความตรัสรู้อันพระโลกนาถทรงปรารถนาเฉพาะแล้ว ใช่ไหมพระพุทธเจ้านี่ปรารถนาการตรัสรู้ใช่ไหมพระองค์ทำทุกอย่างเพื่อการตรัสรู้ เมื่อตรัสรู้แล้วก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ใดประโยชน์ของการตรัสรู้คืออะไร ก็คือตรัสรู้แล้วจะให้ผู้อื่นตรัสรู้ด้วยเป็นต้นนะนะชื่อว่าถ่องแท้ไม่ผิดไม่กลายเป็นอย่างอื่นเพราะให้สำเร็จประโยชน์นั้นโดยส่วนเดียว และไม่กล่าวประโยชน์นั้นทั้งหมดให้คลาดเคลื่อนเพราะเป็นไปเพื่อประโยชน์อันไม่ผิดแผก ประโยชน์เหล่านั้นก็คืออะไรบ้างประโยชน์โลกนี้ประโยชน์โลกหน้าและประโยชน์อย่างยิ่งเน้นพิเศษคือประโยชน์อย่างยิ่ง จริงอย่างนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้านี้ครั้งเป็นพระโพธิสัตว์ทรงบำเพ็ญเหตุความเป็นพระพุทธเจ้าทั้งปวงเหตุที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้ามีอะไรบ้างก็เช่น บำเพ็ญบารมีสามสิบทัศ จนถึงจนถึงชาติที่เป็นพระเวสสันดรตายจากพระเวสสันดรเกิดที่ไหน ดำรงอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิตอายุเท่าไหร่ ห้าเจ็ดหกก็ห้าร้อยเจ็ดสิบหกล้านปี โอ้ยตั้งแต่พระเวสสันดรนะอยู่ดุสิตนะห้าร้อยเจ็ดสิบหกล้านปี พอครบอายุห้าร้อยเจ็ดสิบหกล้านปีก็เกิดเสียงพุทธโกลาหลขึ้น เทวดาในหมื่นจักรวาลเข้ามาประชุมกันคือเกิดโกลาหลขึ้นว่าจะมีพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วนะก็ดูว่าเทพบุตรองค์ไหนที่จะตรัสรู้ก็เห็นเลยที่เราคุ้นเคยเรียกว่าสันดุสิตเทพบุตรหรือเสตุเกตเทพบุตรในองค์เดียวกัน ก็เลยเทวดาก็เลยเข้าไปหาเสตุเกตหรือสันดุสิตเทพบุตรเข้าไปหาพร้อมกันแล้วก็กล่าวทูลอาราธนาว่ากาโลยันเตมหาวีระอุปัชชมาตุกุชยังสเดวกังตารยันโตพุทธสุอมตังปะทังนั่น มหาวีระนะบาลีว่ามหาวีระข้าแต่พระมหาวีระ กาโลยันเตนี้เป็นการอันสมควร อุปัชชมาตุกุชยังโปรดอุบัติในพระครรภ์ของมารดาสเทวกังตารยันโต ยังโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลกให้ข้าม พุทธสุอมตังปะทังเพื่อตรัสรู้อมตะบทก็เลยอาราธนาให้พระโพธิสัตว์นี้มาสู่ครรภ์ใช่ไหมเมื่อเกิดในครรภ์แล้วทำไมเกิดในครรภ์แล้วก็จะได้ยังโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลกให้ข้าม แต่จะข้ามได้ก็ต้องตรัสรู้อมตะบทก่อนตรัสรู้อมตะบทแล้วก็สามารถยังโลกพร้อมทั้งเทวโลกให้ข้ามจากวัฏฏะ ก่อนที่จะรับอาราธนาพระองค์ก็ตรวจดูมหาวิโลกนะห้าประการเป็นการตรวจดูที่ใหญ่มากเลยตรวจดูว่าบัดนี้เนี่ยเราจักอุบัติในกำเนิดมนุษย์เพื่อตรัสรู้ การปฏิสนธิของพระองค์เนี่ยในวันไหน วันอาสาฬหปุณณมี วันอาสาฬหปุณณมีเนี่ยทรงถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระมหามายาเทวี ในสักยราชตระกูลอันเทวดาและมนุษย์บริหารด้วยการบริหารอันยิ่งใหญ่ตลอดสิบเดือน ประสูติในเวลาปัจจุสมัยวิสาขปุณมีนะตอนเช้ามืดของวันสิบห้าค่ำวิสาขะ พระองค์เนี่ยประสูติตรัสรู้นิพพานวันเดียวกันใช่ไหม พูดถึงบุพพานิมิตเกิดขึ้นขณะที่พระองค์ประสูติ ขณะที่พระองค์ประสูตินี้มีบุพพานิมิตปรากฏอยู่สามสิบสองประการ เหมือนขณะที่ทรงปฏิสนธิตอนปฏิสนธิมีบุพพนิมิตสามสิบสองอย่างไรตอนประสูติก็มีบุพพนิมิตสามสิบสองประการฉันนั้น บุพพนิมิตสามสิบสองมีอะไรบ้างคือหมื่นโลกธาตุนี้หวั่นไหวสะเทือนเลือนลั่น รัศมีหาประมาณไม่ได้แผ่ไปในหมื่นจักรวาลคนตาบอดแต่กำเนิดกลับได้จักษุเหมือนคนปรารถนาจะชม พระโฉมของพระองค์ หมายความว่าจักษุเกิดอยู่แวบเดียวนะแล้วก็บอดต่อ คนหนวกก็ได้ยินเสียงคนใบ้ก็พูดได้คนค่อมก็เดินตรงคนง่อยก็เดินไปได้สัตว์ทั้งปวงที่ถูกจองจำก็พ้นจากเครื่องจองจำมีขื่อขาเป็นต้นไฟในนรกก็ดับหมดนะดับพรึบเดียวนะแล้วก็ลุกต่อ ความหิวกระหายในเปรตวิสัยก็สงบแล้วก็หิวต่อเนี่ยนะพวกเดรัจฉานก็ไม่มีภัยโรคของสรรพสัตว์ก็สงบหายป่วยชั่วพักหนึ่ง สรรพสัตว์พากันกล่าววาจาที่น่ารักม้าร้องด้วยอาการอันไพเราะพวกช้างพากันกระหึ่ม นะร้องเหมือนนกกระเรียนนะนะดนตรีทั้งปวงก็เปล่งเสียงบรรลือลั่นเฉพาะอย่างเฉพาะอย่างเครื่องอาภรณ์ที่สวมใส่ในมือเป็นต้นของมนุษย์ไม่กระทบกระทั่งกันเลยก็มีเสียงด้วยอาการไพเราะกำไลนี่ไม่กระทบกันแต่ส่งเสียงได้อะ ทิศทั้งหมดก็แจ่มใสแสดงว่าเป็นอะไรนะทิศทั้งหมดแจ่มใสนี่เป็นเป็นมงคลสมัยอะนะว่างั้น ลมเย็นๆก็พัดอ่อนๆให้ปวงสัตว์ได้รับความสุขฝนตกในเวลาไม่ใช่ฤดูกาล น้ำพุ่งขึ้นจากแผ่นดินไหลไปฝูงปักษีคือนกงดบินไปในอากาศแม่น้ำก็หยุดไหล น้ำในมหาสมุทรก็มีรสอร่อยเมื่อพระอาทิตย์ปราศจากความมัวยังปรากฏอยู่นั่นแหละความโชติช่วงทั้งปวงในอากาศก็สว่างไสว เทวดาทั้งปวงที่เหลือและสัตว์นรกทั้งปวงนอกนี้เว้นเทวดาชั้นอรูปภพก็ได้ปรากฏรูปร่าง ต้นไม้ฝาเรือนบานประตูและเขาศิลาเป็นต้น ไม่มีอาการปกปิดหมายความว่าโอ้โหมองทะลุปรุโปร่งไปหมด เหล่าสัตว์ไม่มีการจุติและอุบัติขณะนั้นไม่ตายแล้วก็ไม่เกิด เรียกว่า โลกมันหยุดพักหนึ่งนะ หยุดจุติปฏิสนธิอยู่พักหนึ่งงั้น กลิ่นทิพย์ฟุ้งขจรกลบกลิ่นที่ไม่น่าปรารถทั้งปรารถนาทั้งหมดเสียได้ ต้นไม้ที่ผลิดดอกออกผลทั้งหมดก็ติดผลสะพรั่ง มหาสมุทรได้มีพื้นดารดาษไปด้วยดอกปทุมห้าสีเบญจวรรณก็คือห้าสีมีประโยชน์ในที่ทุกสถานทีเดียวบุพชาติคือดอกไม้ทั้งหมดทั้งที่เกิดบนบกและในน้ำเป็นต้นก็บานสะพรั่งดอกไม้บานไม่ต้องเร่งปุ๋ยเลยวันนั้น บรรดาต้นไม้ทั้งหลายขันธปทุมก็คือกองบัวก็บานสะพรั่งที่ต้นขันธะก็คือบัวบานที่ต้นนะนะสาขาปทุมก็บานสะพรั่งที่กิ่งสาขาก็กิ่งลดาปทุมก็คือบัวเถาอะนะบัวเถาก็บานสะพรั่งแทรกพื้นหินแผ่นดินขึ้นแตกออกเบื้องบนเป็นชั้นๆเจ็ดชั้นชื่อว่าขันธปทุมเรียกว่าบัวชั้นอะนะ บัวในอากาศก็บังเกิดดอกปทุมห้อยย้อยลงมา ฝนไม้ดอก ก็ตกโดยทั่วไป ในอากาศมีดนตรีอันเป็นทิพย์บรรเลงหมื่นโลกธาตุทั้งสิ้นมีระเบียบเป็นอันเดียว มีวาลวีชนีพัดผันก็คือพัดอ่ะนะ ตลบไปด้วยกลิ่นดอกไม้และกลิ่นธูปถึงความเลิศด้วยความงดงามอย่างยิ่งเหมือนกลุ่มพวงมาลัยมาลาที่เขาคลี่แวดวงเอาไว้ เหมือนกองมาลาที่เขาห่อมัดเอาไว้เหมือนอาสนะดอกไม้ที่เขาประดับตกแต่งเอาไว้นี้ก็เป็นบุพนิมิตเหล่านั้นได้เป็นนิมิตของผู้บรรลุคุณธรรมพิเศษเป็นอเนกที่บรรลุธรรมชั้นสูงการเกิดขึ้นเฉพาะนี้ประดับไปด้วยความปรากฏน่าอัศจรรย์มากมายอย่างนี้แหละอันเป็นประโยชน์ที่พระองค์ทรงดำรงอยู่โดยเฉพาะได้ชื่อว่าถ่องแท้ไม่ผิดไม่กลายเป็นอย่างอื่นเพราะสำเร็จอย่างแท้จริงแห่งอภิสัมโพธิญาณ อันหนึ่งสัตว์เหล่าใดเป็นพุทธเวไนยพุทธเวไนยก็คือเป็นพวกที่พระพุทธเจ้าสอนนะนะ เป็นเผ่าพันธุ์แห่งสัตว์ผู้จะตรัสรู้ทั้งหมดนั้นน่ะพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแนะนำด้วยพระองค์เองอย่างสิ้นเชิงใครที่ควรได้รับการสงเคราะห์ ใครที่ปรารถนาเพื่อการตรัสรู้แล้วพระพุทธเจ้าเท่านั้นจึงจะโปรดได้ ผู้ที่เป็นพุทธเวไนยอย่างนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าโปรดได้หมดเลย บางคนเนี่ยนะไม่ได้นะบรรลุจากคนอื่นไม่ได้ต้องบรรลุจากพระพุทธเจ้าแต่เพียงผู้เดียว เพราะใครที่ปรารถนาแบบนั้นก็รอพุทธเจ้าองค์ใหม่ก็แล้วกัน บางคนนี่เป็นอย่างนั้นจริงๆนะฟังจากผู้อื่นไม่ได้ไม่ได้ต้องจากพระพุทธเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียวเพราะในส่วนใดผู้ที่ตั้งปรารถนาตั้งความปรารถนาตั้งอัธยาศัยที่บรรลุจากพระพุทธเจ้า บุคคลเหล่านั้นก็ได้บรรลุจากพระพุทธเจ้าหมด เฉพาะที่ที่พอจะบรรลุได้ในสมัยนั้นนะ กิจอันใดที่พระพุทธเจ้าสงเคราะห์พุทธเวไนยกิจเหล่านั้นพระองค์ทำอย่างสิ้นเชิง เพราะผู้ที่จะบรรลุ เพราะพระพุทธเจ้าพระองค์ทำให้บรรลุได้หมดแล้ว ส่วนสัตว์เหล่าใดเป็นสาวกเวไนยและเป็นธรรมเวไนยสัตว์แม้เหล่านั้นอันสาวกเป็นต้นแนะนำแล้วย่อมถึงและจักถึงซึ่งการนำไปให้วิเศษไปได้ หมายความว่าบางคนเนี่ยต้องบรรลุเพราะสาวกสอน อย่างภิกษุณีกลุ่ม ลูกศิษย์ของพระนางประชาบดีโคตมีนั้นต้องให้พระนันทกะสอนจึงจะบรรลุภิกษุบางกลุ่มต้องให้พระมหากปินะสอนจึงบรรลุเทวดาบางกลุ่มต้องให้พระสารีบุตรเป็นต้นแสดงจึงจักบรรลุกลุ่มที่สาวกสอนบรรลุอย่างนี้เรียกว่าสาวกเวไนยบางพวกรุ่นรุ่นเนี่ยรุ่นใช้จดหมายอ่านพระไตรปิฎกแล้วปฏิบัติเองจึงบรรลุพวกนี้เป็นเป็นประเภทธรรมเวไนยเนี่ยนะ เพื่อประโยชน์ใดสรุปเวไนยตรงนี้เขาแบ่งเป็นสามนะพวกที่จะบรรลุได้นะหนึ่งพุทธเวไนยสองสาวกเวไนยสาม ธรรมเวไนย สมัยใหม่ไหว้พระธาตุก็เรียกว่าธาตุเวไนย พระธาตุไม่ได้สอนหรอกแต่เป็นวาสนาให้ตรัสรู้ต่อไป เวไนยสัตว์ทั้งหมดเนี่ยนะที่พระองค์โปรดเพื่อประโยชน์ใดพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงปรารถนาเฉพาะอภิสัมโพธิญาณเพราะให้ประโยชน์นั้นสำเร็จโดยแท้จริง พระอภิสัมโพธิญาณจึงเป็นคุณที่ถ่องแท้ไม่ผิดไม่กลายเป็นอย่างอื่นฉะนั้นการตรัสรู้ยิ่งของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นการตรัสรู้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่สรรพสัตว์และก็เป็นการตรัสรู้ที่ช่วยสัตว์ได้อย่างแท้จริงไม่ผิดพลาดไม่กลายเป็นอย่างอื่น แปลว่าสมความปรารถนาของพระองค์ทุกประการ พระพุทธเจ้าปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งปวงการปรารถนาของพระองค์เนี่ยนะ จวบมาจนถึงวันนี้ชื่อว่าสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีโดยทุกประการชื่อว่าถึงความสวัสดีโดยประการทั้งปวงเลยนะเฉพาะงานของพระพุทธเจ้านะ นะส่วนรุ่นตกค้างก็แล้วแต่ แต่ว่ากิจของพระพุทธเจ้านี่ไม่มีบกพร่องจริงๆพระองค์ทำกิจของพระองค์ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ไม่มีผิดมีพลาดเป็นไปได้อย่างถูกต้องและก็เป็นไปอย่างดีเลยแหละ นั้นแสดงว่าการตรัสรู้ของพระองค์นี่ช่วยเหลือเกื้อกูลสงเคราะห์อนุเคราะห์สรรพสัตว์ได้เยอะแยะจริงๆนั่นนะ อีกอย่างหนึ่งสภาวะใดๆแห่งไญยธรรมทั้งหมดใดๆอันสัตว์พึงตรัสรู้สภาวะธรรมที่เป็นไญยธรรมเช่นมรรคผลเป็นต้นที่สัตว์พึงตรัสรู้สภาวะนั้นชื่อว่า อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสรู้ยิ่งแล้วโดยสิ้นเชิงอย่างไม่ผิดแผกด้วยพระญาณของพระองค์เนื่องด้วยเหตุเพียงทรงรำพึงถึงเหมือนผลมะขามป้อมวางไว้ที่ฝ่ามือ นะสิ่งใดๆที่พวกเราทั้งหลายรู้เนี่ยนะสิ่งที่สัตว์ทั้งหมดรู้เนี่ยพระองค์นึกแค่นึกถึงก็รู้หมดเลย แม้เพราะเหตุนี้อภิสัมโพธิญาณของพระองค์จึงชื่อว่าถ่องแท้ไม่ผิดไม่กลายเป็นอย่างอื่นโอ้สัพพัญญุตญาณเป็นต้นของพระองค์การรู้ยิ่งของพระองค์เนี่ยเป็นการรู้ที่แม่นยำมากไม่มีผิดพลาดเลย อันหนึ่งเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรวจดูประการแห่งธรรมะเหล่านั้นที่จะพึงแสดงโดยประการนั้นๆคือตรวจดูหมวดธรรมทั้งหมดที่จะแสดงเนี่ยนะ และอัธยาศัยของสัตว์ทั้งหลายอนุสัยของสัตว์จริยาของสัตว์อธิมุตของสัตว์นั้นๆโดยชอบทีเดียว ทีนี้เวลาพระองค์แสดงธรรมก็ไม่ละเลยธรรมดา ไม่ล่วงเลยนัยยะแห่งบัญญัติและเหตุเพียงบัญญัติกระทำธรรมดาให้แจ่มแจ้งทรงอนุศาสตร์ตามความผิดตามอัธยาศัยและตามธรรม แสดงธรรมตามความผิดนั้นเป็นประกาศอะไร พระวินัยพระวินัยนี่แสดงตามความผิดพระสูตรแสดงตามอัธยาศัยอภิธรรมนี่แสดงตามพระธรรม จึงแนะนำเวไนยสัตว์ให้บรรลุอริยภูมิพันการแสดงการบัญญัติพระธรรมวินัยของพระองค์เนี่ยพระไตรปิฎกทั้งหมดเนี่ยจึงชื่อว่าไม่ผิดไม่กลายเป็นอย่างอื่นเพราะประโยชน์นั้นสำเร็จและเป็นไปตามความจริงนะเป็นไปตามความจริงเพราะว่าเป็นคำสอนที่กำจัดความเมาคือราคะเป็นต้นได้อย่างแท้จริง มันสรุปท่านอยากบอกว่าธรรมวินัยของพระองค์เนี่ยเป็นความจริงความแท้ธรรมวินัยที่พระองค์ตรัสรู้นั้นเอามาบอกประกาศเนี่ยเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ได้แท้จริง